หลายเรื่องเลยค่ะในคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นทริปญี่ปุ่นสุดลับนะคะ การโพสต์รูปคู่กันกับกระเป๋าหลุยแต่ละใบ ไหนจะแฟนๆเจอน้องอยู่ที่ภูเก็ต ซึ่งน่าจะเป็นช่วงถ่ายทำซีรีส์เรื่องดัง The White Lotus Is แล้วก็ซุปเปอร์คาร์อีกคันนะคะ ที่ทำให้เหล่ากูรูในวงการของรถต่างขนลุกซู่กันเป็นแถวๆ ซึ่งพ่วงมากับคอมเมนต์ดราม่าอวดรวยอีกแล้ว แล้วก็การยกย่องให้เป็น role model ของน้องลิซ่านะคะ ที่มีต่อน้องชิกิต้าแล้วก็น้องพาริตะเบมี่มอนสเตอร์ด้วย เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลติดตามกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นเหตุการณ์ในช่วงฉลองวันเกิดในปีที่ 27 ของน้องไปนะคะ คือตัวน้องเองก็ได้มาทยอยลงรูปภาพแล้วก็ของขวัญจากแบรนด์ลงทางหน้า IG Story ส่วนตัวเนาะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามีทั้งบุงการีแล้วก็หลุยส์วิตตองนะคะ ที่ได้มอบช่อดอกไม้สวยๆ พร้อมกับของขวัญให้กับน้องกัน จากนั้นเนี่ยน้องของเราก็มาลงอีกโพสต์หนึ่งค่ะกับ 10 ภาพทาง IG แบบจุกๆ แล้วก็ทำให้หลายต่อหลายคนรู้ว่า เอ้า น้องของเราไปโผล่ที่ญี่ปุ่นจริงๆเหรอเนี่ย กับฉากโตเกียวทาวเวอร์ด้านหลังนะคะ ซึ่งแอดมินไม่ทราบไทม์ไลน์อย่างแน่ชัดนะว่าน้องบินแล้วก็กลับมาไทยในวันไหน แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย คือมันก็มี flight บินแล้วก็ข่าวอะไรออกมานั่นแหละว่าน้องน่าจะไปญี่ปุ่นนะคะ ในช่วงสัปดาห์ของการเฉลิมฉลองวันเกิดอะไรประมาณนั้น แต่ว่าคลิปนี้ค่ะแฟนๆปล่อยออกมาน่าจะเป็นวันที่ 31 มีนาคมหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นช่วงที่น้องกำลังเดินทางจากสนามบินนาริตะกลับมาที่ไทยนั่นเอง ก็เลยพอที่จะ คาดคะเนได้ว่าน้องน่าจะไปญี่ปุ่นในช่วงเวลาก่อนหน้านั้นนั่นแหละค่ะทุกคน ซึ่งมันก็มีรูปที่มีคนเจอว่ามีพี่เฟรดแล้วก็ครอบครัวก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้เดินทางไปญี่ปุ่นมาด้วยนะ แต่นี้แอดมินก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่าพี่เฟรดแล้วก็ครอบครัวได้ไปทำงานหรือว่าตั้งใจไปท่องเที่ยวอะไรกันยังไง แต่ว่าภาพล่าสุดที่มีคนจับภาพมาได้ก็คือภาพที่น้องลิซ่ากับพี่เฟรดอยู่ในเฟรมเดียวกันนะคะ ก็ทำให้แฟนๆได้อบอุ่นหัวใจกันได้บ้างนะคะ ว่าเอาล่ะถึงแม้ว่าช่วงนี้น้องของเรานะคะจะมีงานเยอะมากจริงๆ แล้วก็ทั้งงานด้านซีรีส์ใช่ไหมแล้วก็งานเพลงในอนาคตแล้วก็งานแฟชั่นแล้วไหนจะดูแลบริษัทของตัวเองอีก แต่ก็ยังพอมีเวลานะคะได้เจอกับทางพี่เฟรดบ้าง คือต้องเข้าใจละค่ะว่าเนื่องจากเป็นความสัมพันธ์ที่ก็ต้องบริหารจัดการเวลาเป็นอย่างดีเนาะเพราะว่าต่างคนคือต่างงานเยอะ แล้วก็ยิ่งอยู่ห่างไกลกันด้วย ก็ต้องใช้ทั้งความรัก แล้วก็การประคับประคองความรู้สึกของกันและกันนะคะ ซึ่งถ้าพอมีเวลาว่างสักนิดสักหน่อยอ่ะก็จะพยายามมาเจอกันแล้วก็ดูแลหัวใจของกันและกันไปด้วยแอดมินว่ามันก็น่ารักดีแล้วก็แค่นี้ก็ถือว่าแบบ happy แล้วเนาะสำหรับ move ของน้องลิซ่าแล้วก็พี่เฟร็ดนะคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าถ้าดูจากภาพ 10 ภาพในโพสต์ล่าสุดดีๆ ทุกคนก็จะรู้กันนั่นแหละ ว่าน้องถ่ายรูปกับกระเป๋าหลุยได้ฉ่ำมากจริงๆ แล้วแต่ละใบก็คือ rare item ทั้งนั้นนะคะ แต่ที่ดูแล้วน่าจะแปลกตาสุดๆสำหรับแอดมินเองแล้วรู้สึกว่ามันว้าวแล้วก็ดีไซน์เจ๋งว่ะก็เห็นจะเป็นกระเป๋าใบนี้นี่แหละค่ะทุกคน ทรงคล้ายฟักทองแล้วก็มีสีเหลือง ซึ่งเป็นสีที่น้องลิซ่าชอบมากที่สุดด้วยไง แล้วก็จากข้อมูลที่แอดมินได้รับมานะคะ ก็บอกว่านี่คือผลงานการ collab กันระหว่างหลุยส์วิตตองแล้วก็คุณยาโยอิคุซามะนะคะ ซึ่งเป็นศิลปินระดับโลกชื่อดังที่ให้ story ไว้ว่าตอนเด็กของคุณยายเนี่ยค่อนข้างเลวร้ายเลยทีเดียว เพราะว่าพ่อทำร้ายร่างกายคุณแม่ แล้วก็แม่ก็ห้ามทำงานศิลปะจนมีอาการทางจิต แล้วก็มีอาการหลอนเห็นฟักทองพูดได้อะไรประมาณนั้นเนี่ย ก็เลยสะท้อนออกมาให้เป็นงานศิลปะ ที่ทำให้คุณยายเองมีชื่อเสียงในยุคนี้นะคะ โดยรุ่นที่ลิซ่าถืออยู่เนี่ยชื่อว่าหลุยส์วิตตองนะคะ X ยาโยอิคุซามะ Pumpkin Monogram Bag Limited Edition กระเป๋ารูปทรงฟักทองสีเหลืองสดใสตกแต่งด้วยลาย Prince Monogram สัญลักษณ์ประจำแบรนด์ ซึ่งณตอนนี้รุ่นนี้ก็คือ out of stock ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ส่วนใครครอบครองใบนี้อยู่กูรูหลายคนบอกว่าต้องจับให้แน่นๆเลย เพราะว่าเดาว่าจากที่รุ่นนี้มันหายากอยู่แล้วเนี่ย แล้วเมื่อน้องลิซ่านำมาถือในมือไปอีก มันก็จะยิ่งเพิ่มความยากแล้วก็ทวีคูณความเป็น rare item เพิ่มขึ้นไปอีก ส่วนอีก 2 ใบนะคะ ใบดำก่อน อันนี้เป็นภาพที่น้องไปเยี่ยมชมนิทรรศการของหลุยที่กรุงเทพใช่ไหมโดยกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ผลงานชิ้นใหม่อีกแล้ว แต่เป็นงานของนิโคลัสเกสเกียนะคะ ตั้งแต่ในปี 2014 ที่น้องของเรานำมาใช้ให้มันเข้ากับยุคสมัยนี้ แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ out of stock ไปหมดแล้วจริงๆบนหน้าเว็บไซต์นั่นแหละค่ะ ส่วนใบสุดท้ายที่ถ่ายกับฉากหลังเป็นโตเกียวทาวเวอร์อันนี้ก็เป็นรุ่นเก่าเหมือนกัน เป็นคอลเลกชันของหลุยวินเทจตั้งแต่ปี 2001 เลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยแอดมินค่อนข้างแปลกใจมาก แล้วก็ส่วนตัวคิดไม่ถึงเหมือนกันว่าทั้งฟอนต์แล้วก็ดีไซน์แบบนี้จะผ่านมาตั้ง 23 ปีแล้วอะค่ะทุกคน เพราะว่าลวดลายกระเป๋าแล้วก็ทรงรุ่นนี้คือมันค่อนข้างดูล้ำสมัยเนาะแล้วก็ดูวัยรุ่นด้วย ก็ตอนนี้ก็หาซื้อไม่ได้แล้วนะคะ มือหนึ่งนะ น่าจะมีเฉพาะมือสองเท่านั้นแอดมินว่าในอนาคต3รุ่นนี้ราคาน่าจะพุ่งอย่างแน่นอนนะคะ แน่นอนค่ะว่าเมื่อหลังๆมานี้เนี่ยน้องมาอัปเดตกระเป๋ากับหลุยส์วิตตองแบบรัวๆใช่ไหมหลายคนก็โฟกัสไปที่เอ๊ะแล้วเมื่อไหร่จะมีการประกาศข่าวดีกับทางแบรนด์หลุยกันนะ แต่ที่ทำให้แอดมินรักมากจริงๆ ก็เห็นจะเป็นพ่อปีเตอร์ของแบรนด์เซลีนนี่แหละค่ะ ที่ถึงยังไงยังไงก็ยังมากดถูกใจรูปของน้องเราของหน้า IG นะ แม้ว่าปัจจุบันนี้คือน้องไม่ได้แบบโพสต์โปรโมทแล้วก็พรีเซนต์กระเป๋าให้แบรนด์เซลีนแล้วก็ตามอ่ะ ถึงเป็นแบรนด์หลุยคุณพ่อก็มากดถูกใจค่ะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นโพสต์10 ภาพที่พาน้องของเราติดเทรนด์ในเวยป๋ออีกครั้งหนึ่งเนาะกับแท็กรูปภาพลิซ่า ล่าสุดในชีวิตประจำวันด้วย แล้วก็มีคนเข้าไปอ่านแท็กนี้ก็มากถึงเกือบ 40 ล้านครั้งบนเวยป๋อนะคะ ก็ถือว่าน้องของเรายังได้รับความสนอกสนใจจากแฟนๆที่นู่นอยู่เหมือนเดิมนะ ยังไงคือแอดมินว่าชื่อติดเทรนด์ตลอดก็ยังดีกว่าหายเงียบไปเฉยๆแบบไม่มีอะไรให้เอ่ยถึงนั่นแหละค่ะทุกคน ส่วนล่าสุดเมื่อวัน2วันก่อนมีคนเจอน้องสาวของเราอยู่ที่ภูเก็ตภูใจนะคะ ก็น่าจะมีการถ่ายทำซีรีส์เรื่อง The White Lotus นั่นแหละค่ะ ไม่รู้ว่าน้องเองก็เข้าฉากมากน้อยอะไรแค่ไหนนะคะ แต่ว่ามีคนเห็นน้องไปเดินเลือกซื้อกระเป๋าที่ช็อปหลุยในห้างเซ็นทรัลภูเก็ตอยู่ และเห็นแฟนท่านเนี่ยเขาเล่าให้ฟังจากเพื่อนว่าลิซ่าน่ารักมากเลย ไปต่อแถวเข้าคิวรอเข้าช็อปหลุย แบบไม่มีการใช้อภิสิทธิ์ใดๆด้วยนะ ก็คือไปยืนเข้าคิวรอต่อแบบคนอื่นๆตามปกติทั่วไปนั่นแหละค่ะทุกคน ส่วนภาพล่าสุดเมื่อ CEO เขามาโปรโมทกระเป๋า Lounge เป็นสินค้า limited ของบริษัทใช่ไหม ซึ่งแอดมินไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ ว่าตอนนี้ท่านประธานเขารู้หรือยังว่ามัน out of stock ไปแล้ว คือมาโปรโมทกระเป๋าแบบไม่มีให้ซื้อไงคะทุกคน ก็ว่าไปสิคะ แต่ว่างานนี้แฟนๆก็ตาดีแล้วก็โฟกัสกันผิดจุดอีกครั้งนะคะ เพราะว่ารถด้านหลังมันแย่งซีนมาก แล้วก็ทำเอาเหล่ากูรูในด้านรถยนต์เนี่ยเขาแอบอึ้งกันไปเลยทีเดียวเชียวนะ จากข้อมูลเขาบอกว่านี่ไม่ใช่แค่ซุปเปอร์คาร์ธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่คือ Ferrari 812 เป็นรถซุปเปอร์ฟาสต์นะคะ ที่ใส่ชุดแต่งแบบจัดเต็มจากค่าย Mansory แล้วก็รู้สึกมีเพียงแค่ 10 คันบนโลกใบนี้เท่านั้น เอาอีกแล้วไงคะ คันที่แล้วก็ 10 คันบนโลกใบนี้เหมือนกัน แต่นี่คือคันที่ 2 นะคะ ที่เขาบอกว่า ถ้ารวมภาษีนำเข้าเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย น้องน่าจะมีจ่ายไปประมาณ 70 ล้านบาทน่าจะถึงนะคะ เขาก็เลยบอกว่ารสนิยมของน้องลิซ่าเนี่ยสำหรับรถซุปเปอร์คาร์คือกูรูเขาบอกเลยว่ามีความไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ ส่วนคอมเมนต์ใน Facebook แอดมินก็ยังเห็นมีบางคนที่ก็มากระแนะกระแหน่น้องบ้างแล้วเนาะว่าอวดรวยบ้างอะไรบ้างใช่ไหมซึ่งจะบอกไงดีอะจะบอกว่าเอาอย่างแรกเลยคือมันก็เงินเขาอะเนาะเราต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าเขาซื้อมาด้วยแบบน้ำพักน้ำแรงแล้วก็การทำงานของเขาเองอะค่ะ คือน้องไม่ได้รวยมาตั้งแต่เกิดแต่ตั้งแต่เดิมนะแล้วเอาสมบัติพ่อแม่มาใช้เปย์อย่างนั้นมันก็ไม่ได้แบบดูภาคภูมิใจอะไรเท่าไหร่ไงคือน้องเรารวยด้วยตัวเองเว้ยต้องเข้าใจนิดนึงนะคะ คือเขาแบบใช้เงินหรือจะโชว์อะไรคือมันก็ไม่แปลกอะเพราะเขาภูมิใจในสิ่งที่เขาหามาได้อะใช้คำนี้ได้ไหมคำว่าลิซ่าพันล้านอันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ไม่ใช่แบบมโนจิตมโนแจ่มอะไรกันไป คือมีเป็นหลักพันล้านน่าจะจริง แล้วก็ไม่ใช่แค่จาน Spotify ด้วย เพราะว่าไม่ว่าจะดูทั้งรถทั้งบ้านทั้งที่ไทยและที่เกาหลีนี่ยังไม่รวมทรัพย์สินอื่นๆที่น้องมีอีกนะ แต่เรายังไม่เห็นไง ก็เลยเข้าใจเลยค่ะว่าน้องเรานี่แหละค่ะรวยของแท้ อีกเรื่องหนึ่งก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะคะ ก็ 2 เด็กไทยค่ะจากวง Baby Monster อย่างน้องแพรพริตาแล้วก็น้องชิกิตานะคะ หรือที่คนไทยชอบเรียกว่าน้องแคนนี่นั่นเอง ก็หลังจากที่น้องๆ 7 คนได้เขาได้ปล่อยเพลง She's ออกมาแล้วนะคะ ซึ่งแอดมินชอบมาก เพราะว่าเพลงแล้วก็ท่าเต้นมันสะใจดีนะคะ กับท่าแบบยกขาเตะแล้วก็สะบัดพรึบๆอ่ะ เด็กๆก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสำนักข่าวเกาหลีใต้ โดยน้องแพรแล้วก็น้องชิกิตาก็ยังคงพูดถึงรุ่นพี่แบ็คพิงนะคะ ที่พวกเขาเคารพมากๆอ่ะ แล้วก็ยังมีกล่าวถึงรุ่นพี่ลิซ่าด้วย โดยน้องแพรเนี่ยบอกว่าสำหรับหนูแล้วเนี่ย หนูคิดว่าพี่ลิซ่าได้เปิดประตูแล้วก็โอกาสให้หนูมากมายเลยทีเดียว ส่วนน้องแคนนี่ก็บอกกับนักข่าวไปว่าหนูภูมิใจที่ได้เดบิวต์หลังจากฝึกมาเป็นเวลานาน แล้วก็รุ่นพี่ลิซ่าเป็นแบบอย่างของหนูเลยค่ะ และหนูเองก็ยังเป็นแฟนตัวยงของรุ่นพี่แบ็คพิงด้วย ยังไงแอดมินก็ขอเอาใจช่วยให้น้องๆเบมอน โดยเฉพาะ 2 เด็กไทยที่มีความเก่งมากๆ ในอายุเพียงแค่เท่านี้เองอะค่ะทุกคน ก็ให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปอีกในอนาคตละกันนะคะ จริงๆก็แอบติดตามผลงานน้องๆอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็อยากอัปเดตข่าวของน้อง2คนด้วย แต่มันไม่มีเวลาจริงๆค่ะ เพราะว่าลำพังแค่ความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าแอดมินก็มาอัปเดตช้ามากๆแล้วเนอะและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้นะคะ แล้วก็เสียใจมากๆเลยเสียดายที่ 7 เมษายนแอดมินไม่มีดวงได้รับโชคให้ไปเจอน้องลิซ่าในงานแฟนมีตของ True นะ คือไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนดวงตัวเองไม่เข้าล็อกกับ True Money อะค่ะทุกคน แล้วก็แค่ชื่อสำรองงานนี้ยังไม่ติดเลยเอาจริง อ่ะเอาเป็นว่าใครได้ไปเจอน้องหน้างานแอดมินก็ฝากเสียงกรี๊ดให้น้องดังๆด้วยนะคะและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้ค่ะทุกคนเจอกันอีกทีคลิปหน้าจ้า